กินปูไม่อั้นพร้อมอาหารบุฟเฟ่สามมื้อแพดูเหยี่ยวพายคายักสุดชิล
ล่อง เล่นน้ำสระกลางทะเล
เก๊กฮวยมีฟองฟรีด้วยนะ วันนี้ต้องจะพาไปเที่ยวที่เสน่ห์ทะเลจันทร์โฮมสเตย์ถึงแล้วก็มาที่เสน่ห์จันทร์คาเฟ่ก่อนเป็นทั้งคาเฟ่จุดขึ้นเรือและจุดจอดรถเครื่องดื่มเย็นๆให้เรานั่งจิบแบบชิลๆรอเรือมาแล้วก็ไปกันเลย
มา ที่นี่ มี เรือ
แล้วจะบอกว่าเรือกับจุดจอดรถที่เนี่ยฟรีด้วยนะ มาถึงโฮมสเตย์เขาก็มีมื้อเที่ยงรอเราแล้วจัดแบบบุฟเฟ่ต์อยากกินมากแค่ไหนก็เดินไปตักเอาเองได้เลย
เขา
มื้อนี้ก็จะมีส้มตำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาแดดเดียวหมูชมวงและที่เด็ดสุดๆก็คือปูผัดผงกะหรี่กินกันแบบไม่อั้นถ้ากินยังไม่สะใจยังมีสปาเกตตี้คาโบนาร่ากุ้งก๋วยเตี๋ยวหมูเลี้ยงไว้ให้เรากินฟรีด้วยนะเครื่องดื่มก็เติมไม่อั้นเหมือนกัน
ปลา ตัก และ กุ้ง เครื่อง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มาเข้าห้องพักกลางทะเลกันที่เนี่ยเตียงอะนอนสบายแอร์เย็นฉ่ำและยังมีที่นั่งชมวิวทะเลด้านนอกด้วยนะพักผ่อนแป๊บเดียวก็ได้ไปล่องแพแล้วพาเราไปดูเหยี่ยวเล่นน้ำกลางทะเลแบบใกล้ชิดธรรมชาติหรือจะกลับมาเล่นสไลเดอร์หรือพายเรือคายักก็ได้นะคนละที่ปังมากๆคือสระว่ายน้ำกลางทะเลดีบรรยากาศดีถ่ายรูปโคตรสวยทำคอนเทนต์ต้องห้ามพลาดที่นี่ที่เขามีถึง
อิ่ม และ เขาจะ ทุกคน วิว สาย พื้น
หกสิบ ไร่ถ่ายรูปได้ทุกและแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้ซีฟู้ดมื้อเย็นแบบไม่อั้นนี่หวานฉ่ำน้ำจิ้มแซ่บกุ้งนี่สดเนื้อหวานกรอบเด้งอร่อยต้มยำปลาทูที่นี่ก็แซ่บซีจีจ๋าจะกินกี่หม้อก็ตักได้ตามใจเราเลยที่เป็นสายแซ่บต้องยำปลาหมึกหมึกนี่สดน้ำยำครบสี่รสอร่อยมากจากนี้เขายังมีน้ำพริกไข่ปูและไข่เจียวโหระพาให้กินคู่กันคือดีสุดๆเลยล่ะและเด็กๆที่นี่เขามีเฟรนช์ฟรายด้วยนะกินเพลินๆและที่นี่เขามีเก๊กฮวยมีฟองกินไม่อั้นด้วยนะอิ่มแล้วเราก็ไปลองคาราโอเกะกันดีกว่าเขามีซุ้มคาราโอเกะส่วนตัวมีถึงแปดซุ้มเราก็สามารถไปลองเล่นเต้นรำได้เลยฟรีผ่อนให้เต็มที่แล้วมาเจอกับมื้อเช้ากันขนมปังชากาแฟโอวัลตินไก่ข้าวต้มทะเลผัดรถไฟมีผัดเส้นจันทร์สปาเกตตี้ก็กินไปเลยให้เต็มที่ก่อนเดินทางกลับบ้านมาทริปนี้จ่ายคนละ
จุด กิน ปู กุ้ง ต้ม ใคร นอก รสชาติ และ และ อิ่ม ที่นี่ พัก ขนม ข้าวต้ม ข้าวผัด ก็ ที่เรา
หนึ่งพันห้าร้อย บาทกำลังหาที่พักผ่อนที่จ่ายทีเดียวแล้วจบที่พักอาหารไม่อั้นกิจกรรมเพียบต้องมาที่นี่แล้วล่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วมาจองเลย
ใคร ได้ ฝาก